นะครับผมถือหอดเขาแล้ว กลับมาที่เดิมครับผมอาโคโรดี้ โรงแรมหมองเก่าครับผมปีนี้ปีวังหันกับมาพาพี่น้องมาแข่งบอลครับ กำลังมาถึงพี่น้องเออออกบ้านตั้งแต่2 โมงเช้า8 โมงเช้าตอนนี้ก็ สิเข้า5 โมงละ นี่ครับกำลังมาถึงครับพักหมองเก่าเลยโรงแรมหมองเก่าครับบรรยากาศ เสียงลมเด้อพี่น้อง เดือนค่อยสิได้แข่งบอลครับผม นี่เต้ยเรือใหญ่ที่เก่าเวลาเดิมครับผม
แล้วบ่
นี่ครับ เรือใหญ่เรือใหญ่
แปรงสีฟันแหม
ไปครับ นี่หอดหัวดเข่าไป นี่น้อยเนี่ยเบิ่งชิโน่ละ ครับเมื่อนั้นมาเขานี้พี่น้อง101ครับผมมื้อนี้เฮาสิมา04บ่ ทางนี้เลยเนี่ยเข้ามาหน้าประตูก็แม่นห้องเจ้าของแล้วปะ
เหมือนอันนี้เลย
โอ้อยู่ใกล้ๆกันนี่นั่นห้องเก่า นี่ห้องอยู่
เอามาแหม่นั่น
โอ้ยเอาโอ้ห้องคือซ่องแคบคนเก่าวะ เนาะ
เนาะแม่นอยู่
เสียต้องแพงห้องแคบคนเก่า ห้ามดูดบุหรี่ ห้องข้างนอกก็บ่มีระเบียงข้างนอก
ระเบียงทางพุ่น
ไหนล่ะโอ้ระเบียงข้างนอกตรงนี้ ห้องนอนอยู่ตรงนี้
ดอก
แคบคนห้องเก่าบ่
แหละ
เนี่ยทางก็เป็นข้างนอก
โอ้ยได้วิวทางที่อยู่
วิวเนี่ยเบิ่งข้างนอกพี่น้อง นี่บรรยากาศข้างนอกครับผมเดี๋ยวพาออกไปเบิ่งเนาะ นี่ครับ วิวข้างนอกเลย นี่ทางเรือใหญ่ รถเท่ากับจอดที่หันครับผมคันดำ ล็อกรถระบุ ล็อกเรียบร้อยครับ อ๋อ
อ๋อก็ซ้ำๆเก่า
โอเคครับ มาเลยเข้าข้างในเลยโอ้ พาเบิ่งกันครับโอ้หอผ้าห่ม โอ้โอ้ แนวครับ ทางนี้เป็น ห้องครัวครับผม <laughs> ห้องครัวกับห้องรับแขก เต้เซาแบบว่าเป็นอันนี้หลังเลยเด้อพี่น้อง
ถ้าในนางกับปูนอน
นี่ครับ ถ้าเป็นห้องอาบน้ำครับผม เครื่องซักผ้าเครื่องเป็นผ้า ก็ เซาแบบเป็นอันนี้ก็เลยแพงพี่น้องเป็นหลัง บ่คือเซาแบบว่าเป็นห้องโรงแรมกินรวมกันจังซั่น แต่นี่แบบว่าเราเฮ็ดกับข้าวอยู่ข้างในได้
ห้องน้ำมันก็กว้างดี
4 คืน 5 วันบ่4 คืน 5 วันแล้วก็ค่า เตะอีกค่าน้ำมันอีก20,000สำบาย30,000พุ่นค่าเตะ ตีไป200,000กว่าแล้วค่าน้ำมันอีก ก่อนกลับอีก แต่300,000มาเทียไป300,000
ไม่แถมที่ซักผ้า
เอาเบียร์ไปเข้าตู้ให้หน่อยไปซื้อเบียร์ของหันพี่น้อง
ไม่แถมน้ำยาซักผ้าเลย
แต่เมียครับรถเมียครับผมมาแต่เสาหุ่น
ว่าตู้เย็นมันใหญ่กว่าห้องกันเด้อล่ะ
เอาใส่ไป นี่ครับกระเป๋าเฮา
เอาไว้มาใส่น้ำเลย
จะสิมาฝุ่นกล่องข้าวเหนียวก็มี ของหันบ่เดี๋ยวขากล่องมาพี่น้อง นี่ครับไปซื้อใหม่มา ราคาเพิ่น 19,990
เอามาสิเราเอากับเบียร์มา
บ่รวมค่าหัวอันนี้มันอีก 22,000คนทางคนก็นั่งอยู่พุ่นพี่น้องนั่งข้างนอก
ไปซื้อ
โอเคครับเดี๋ยวจะน้อยก็ สิมาเก็บของแล้วก็ สิเฮ็ดกับข้าว
จะนอนนี่
กินครับผม
เออที่หนูก็นอนข้างนอกนั่นแหละ
กินออกกันแล้วแต่สินอนเด้อ แทนที่ว่าปีเดียวสิเป็นคนล้มลง เพราะว่าขับรถเหนื่อยจิโน่นอนในรถจนเดี๋ยวนี้ ขี้คร้านนอน โอเคครับเดี๋ยวสิมาเฮ็ดขากล้องแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวล้างหน้าล้างตาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
ทำไมทีวีเป็นแบบ
นะครับเดี๋ยวมาเอาออกเลย นะครับแซ่บๆในกัน เจียวปลาร้า นี่ครับ ตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้มื้อแรก ของอยู่โรงแรมครับผม ห้องพัก นะครับ
โอ้ยเขาสิติดมือ
ข้าวนอนเด้อ
อืม
ข้าวเช้าเนาะ ข้าวเช้า5 โมงกว่า
5 โมงแลง
อือฮึ
โอ้
เรากินกับปิ้งปลาดุก
ก็ได้ตังค์อยู่เลย
ข้าวฮ้อน
บะฮุ่งสุกมันหวาน
ตำบักหุ่งนำบ่
เขาไปเดินเดินเสร็จแล้วไปเดิน
อืม
ไม่เดินก็เดินรถของรถบ่ได้ขับ
บอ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 
ก็กินแล้วครับ
ถ้าเดินจริงเราเดินไปหาสาวดีกว่า
<laughs> เนี่ยมาเบิ่งเมืองผู้สาว
มันบอกได้ใหญ่หน่อยหน่อยมั้ง
โอ้
ครับแซ่บๆครับพี่น้อง ชมบรรยากาศข้างนอกด้วยครับเนี่ยอยู่เทิงเขาไหม รถแล่นอยู่ข้างเขาแล้วครับเรือ
ได้วิว
ได้วิว
เห็นตรงนั้นไม่ได้เลยกินแล้วก็ไปออกกำลังกาย
รสชาติ
อือฮึ พี่น้องมาเห็นวิวนำแล้วเห็นบ่หันไปหมด
หันไปที่ละ
ย้อนแสง
บางทีไฟก็กระพริบกระพริบนะครับเป็นหลอดไฟอ่ะ รถเราน่าจะมาจอดตรงนี้
อย่าง
ครับ เปิดร้านเรียนมาด้วยเนาะ
ถ้าพากุชชี่มา
ม่วนแล้ว ข้างปวดปวดแขว
มาไม่ได้หรอกไม่มีคนเอา ก็มีแต่คนนอน
ถ้าเขาให้หมาเข้ามาหมาเอามาด้วยนะ
ฮะ
ถ้าเขาให้หมาเขาเอาหมามานำแล้ว เออ เอาก่อนได้ไหมครับ ซิมบอก
อืม
อืม
no
หมูแล้วมานำอยู่บ่
เอามา เรือไปแล้วเหรอ เรือ
ยัง
ก็ยังเห็นเปิดควันมา
อืม
เออเขาสูบยาไหม
อืม
เอออู้หู
ก็ เขาตาเที่ยงรอ
เขากำลังไปขึ้นเรือ ไม่ไปต่างประเทศ
แล้วก็แอบไปขึ้นเรือทีละ
เขากับเบิ่งตัวแล้วก็
อืม เวลาคนชุลมุนกัน ก็
ไปเล่นคาสิโนในเรือ
โอ้ แพ้แน่นอน
ก็เห็นตัวในเรือ ข้างในมันเหมือนห้างเลยเหรอ
เรือนี้มันใหญ่กว่าไททานิกด้วยนี่
บอ
อยู่
บอมึงยังไงทำให้ท่าน
อยู่จริง ไม่งั้นก็เรืออะไรนะ ไททานิกมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ยาว แต่อันนี้เนี่ยมันใหญ่กว่า
จะขึ้นบ่
อืม
ขึ้นไปทำไม
ขึ้นกลับไทย
อืมอืม
เดือนหนึ่ง
อืม
<laughs> เดือนหนึ่งหอไทย
จิโน่ไม่ขึ้นเรือจิโน่ไม่อยากขึ้นเรือ ตอนนี้ตอนไททานิกจมนั่น เวลามัน อะไรนะ เที่ยงคืนกว่าๆแล้วตอนไททันจมนั่นก็เที่ยงคืน กว่า
ไม่ได้เขางานกลับเขาจ้ะ เต็มเลยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
เราเรียกออก2 ทุ่ม3 ทุ่ม
อืมประมาณนั้นเขาเริ่มลบออกมา ค่าตัวเรือกับค่าตัวเครื่องบินอันไหนแพงกว่ากันวะ
เรือ
เรือก็แพงไม่เบาแล้ว
อืม เรือมันแพงมัน
เครื่องบินเนาะ
หืม
มาเด้อเรือกับแพงด้วยกันเด้อ
เรือ
เครื่องบิน
เรือ
หืม เครื่องบินเรายังเอารถขึ้นได้ยังไม่แพงเท่าไหร่
เรือฮะเรือวัสมาเนียก็เอารถขึ้นได้
ก็นั่นแหละก็ไม่แพงไง เครื่องบินมันเอารถขึ้นไม่ได้นะ
ไม่หม
เกิดพญามากินหอมไหม
เครื่องบิน
ายถึงเรือนั้นแหม
หมายถึงเรือใหญ่
อืม
ไม่แพง
มันก็ไม่มีเอาคนเรารถขึ้นไปได้หรอ
อืม
แต่เรือแพงกว่า
เออ ป่ะ
อืม
มันก็แซ่บอยู่นะ ชาวบ้านเฮาบ่มีเลยนี่
เอา
ไอ้เหลี่ยไส้กรอกก็ไม่มี
เอา
ก็ช่างมัน เนาะ
ก็นี่แหละเพิ่งได้กิน
ทำไมต้องกิน
อืม
เพราะว่ามันแซ่บไง
ก็ไม่ต้องกิน
เคยอดมากิน อีกชีวิตหนึ่ง
เด็กกินข้าวอืม
อยู่ร้านนั้นก็ไม่กวดเดียว
นั่นแหละ
เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าเออเอาเข้าอยู่เนี่ย
โอ้ อันนั้นเขาเรียกว่าโชคดี
เห็นไม่กวดเดียววาง
อืมกินเอ็นไก่ด้วย
เออโอเลยไม่ได้ไปเด้ โอเลยโค้ด มี
ไปไหน
โอเลย
ว่าจะมากกว่าเนี่ย
มานี่ปะ
บ่ได้มา
ไม่ได้ไป
โค้ดไม่ได้มาแล้วก็
ป้าเปลี่ยนไง
อืม ก็มีพูดเดียวโคตรแต่ไม่ได้บอกแล้ว
จะยังเยอะกว่าโค้ดมัน แล้วพี่บอกที่หนูได้ยินหลายอันอันนี้คุณ
เนาะ
แล้วบอกป้าปีบอกค่อยแพ้เขาป้าปีไปบอกปั๊บข้างหน้าปั๊บเลย
เป็นอย่างเราคือประมาณโคตร
เขาขี้เกียจ
บ๊อบไม่เขาบอกเขาไปดูลูกเขาเตะ ที่ เดนมาร์ก
อืม มาแต่บอกแบบเดียว
มีแค่โค้ชสเตปไปที่ขึ้นรถกับเรากับ
อืม
อันนี้พี่เขากับน้องเขา
อืมไม่อยากเดี๋ยวป้าปีไปบอก แล้วป้าปีไปจัดการให้
มีโค้ชสองคนไม่สามคน
ถามว่าป้าปี
อีกคนหนึ่งคนไทย
อืม
เราเล่าวเออไปจุดนั้นเลย มุ่ง อันนี้เบังหัวได้
อย่างเบิ่งหัวเลย
เออเออ
ว่าก็ว่าถือ
เราถือ แค่ เว้าไทยประชัด
อืม ว่าได้อหย่างบ่เล่าภาษา
เออ เว้าอีสาน
เขาบอกแบบไหน
ไม่รู้ อันนี้เขาเรียกว่าข้าว อัน
เข่าภาษาอีสาน ไม่ใช่ข้าวข้าวภาษาไทย ภาษาอีสานเราเอิ้นเข่า
ภาษา ภาษาใต้เลย
มาหัวมาเลยเรียก
ไม่ได้อยู่ใต้
เขาเรียกเขาก็คือเอิ้นเขากันจ้ะ
เนี่ยใต้กบใต้เขียด
ภาษาลาวเด้
กินข้าวกินข้าวภาษาลาว
ภาษากลาง
อืมน้ำปลาแดกนัวมากเลย สดเอา
ว่าตัวเราเดียว
อืม
ไม่ใช่
สดเอา
ทำไมคนไทยเข้าใจคนลาว
อืม
อืม
ก็คง
อืม
ถ้าพูดคล้ายๆกัน ภาษาคล้ายๆกัน
อืมอืมอืม
ปลา ปลานะ
ยูโน่มีสมอง
ที่เรามันจะได้สลาด
ยูโน่
ไม่มีสมองพวกนี้
ยำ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 
บอกไปสิได้หัวเด้อ
พรุ่งนี้ต้องให้ชนะทั้งสาม
อืม
แพ้สองก็ไม่เป็นไร
อืมเราไม่ต้องแพ้
อืม
ทำไม
แผ่พระปีผ้าครับเลยแล้ว
อย่างหน่อยเสมอก็ยังไข่ยังแพ้
อืม เอาไปแผ่ท้องปั้มเสียแรง
อืม ทำไมรอบที่แล้วก็แพ้สองไม่ใช่ปะมัน
อืม
อืม
เป็นอะไรชิ่งนะของ
ได้
ทำให้ชนะ
ไปแผ่จุดโถดเลยนะ
ถ้าไม่มีจุดโทษนั่น
ไม่ใช่จิโน่เลย
แล้วก็รีแมตช์ไหม
อืมทำไมจิโน่เลยยืมไม่เข้าลูกเลยอะ
เงียบ
เปิดสากอุตส่าห์เข้าครัวเขาให้เปิดสากหรือ
เงียบ แล้วก็ดูก็มาด่าโง่อีก
เขาให้กดดันโคตรสู
คนเด็กเมื่อกี้นั่นมองจิโน่
โอ้ ไอ้นี่มันป๊อต
สู้ไปได้เฮ้ยยูน่ะสู้กูไม่ได้รัก
หัวยองๆเนี่ยบ่ได้ร้องอ่ะ เอารถบัสอะไรรถบัสโคกบ่
อ่าขาแถว
รถบัสอะไร
เอาละของเที่ยว
มันคือเป็นดำจังครับ
เอา
<laughs> ถามเขาดู
จากแล้ว เออ
สลับซื้อโคกเลย เกิดมาถามดิแหละเขาขี่เข้ามาโรงแรมบ่
โอ้ยเผ็ดละบัดนี้
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเขาก็ไปอันนี้ ไม่เขาไม่ได้มองจิโน่เลยเขามองรองเท้า
ไม่กันนั่ง
เขาบังก็คือบอกว่ายังหยองค่ะ
แล้วก็พูดว่า
มืออื่นเห็นแผลกูแท้ <laughs> ไปขานกันนะเขาสิว่าเด่นเอาเมื่อวานเขาเจออยู่เขาสิว่า เขาเห็นไปบอกกันแล้วเห็นซื้อหน่อมือ
ที่ได้ฮะเดี๋ยวเตะทีมแรกในกันเนาะโอ้บักหัวหยองอยู่กันนะ
เอ้า เขาก็อยู่เข้าอาได้เหรอ
อืม
ทีมแรกที่เจ็ดก็เข้าอา
อืมเจ้าบ้าน ในชนะเด้อ
โรเจ้าบ้านเลยวะเนาะ
เดี๋ยวเจอ
เจ้าบ้านเพื่อได้มาเตะตั้งแต่ก่อนหมู่
<coughs> เขาเตะเหมือนนั่นน่ะ <coughs> เพื่อนเขาสิบ่เตะ เจ้าบ้านบ่เตะไปเจ้าหยังเตะ เขาเป็นทีมไปทีมมันเขาจับมา
รอบที่แล้วปีที่แล้วได้ซิ่งกันที่หนึ่ง ปีนี้ได้มาก่อนหมู่เลย
เข้ามาชิงมันก็ต้องเตะจังสี่แล้ว เขาคาดว่ามันชนะมาจากทีมจากทีมแล้วค่อยมาชิงทีนึง คันบ่ชนะก็สิได้ไปชิงบ่ เพราะว่ามันชนะนั่นเก็บแต้มมาค่อยเลยมาชิง
ไม่รู้เขาไม่มันไม่ได้เตะกับเข้าอาอันนี้ ทีมเดียวกัน มันเตะกับ เข้าอาที่มีสองทีมไม่ทีมเยอะ
เซลฟอร์ดได้มาบ่ครับ
มาแค่ทีมสองทีมหรือหนึ่งทีมมั้ง
เนี่ยอเล็กไม่ได้มาบ่
ไม่หรือไม่ไม่รู้ แต่มีแต่คนบอกว่าเล็กไม่
แล้วเขาเตะทีมเซลฟอร์ดเขาคือบ่ได้มา
อาเล็กไม่ได้มา
นะ
น้องมันก็เตะทีมสอง
เออ น้องเขา
มันก็ต้องมาครับ
น้องเขาอยู่ป.3เด้
อืม เราถามเหมือนเขาเล่นดีไง คนน้อยๆไปตั้งแต่จิโน่เออบอกให้เรา
มันก็ต้อง
ไม่ได้เจอเขานาน
มาดูน้องมันเตะ
ตอนนั้นเขา
มาพ่อกับแม่เขา
ตอนนั้นเขายังเดินไม่ได้เขาเป็นในรถเข็น
ใคร
น้องเขาอย่างเงี้ย เขาหน่อยอยู่ ตอนจิโน่เตะบอลใหม่ๆคน จิโน่ใหญ่เขาก็ใหญ่
แต่เขาก็เตี้ยได้เหรอ
เขาเข้าอยู่สูง
พ่อเขาสูงแต่
เขาท่านเยอะ
อาเล็กก็เตี้ย
พี่น้องให้ชิมเหนือไว้ซ้ำครับ ของเจอไม่เพชรหรอบัง ทั้งเพชรทั้งอิ่ม เอาผมคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผมแซ่บๆนี่กัน แล้วมือจะไปดุ่นจีโน่ครับผมแข่งบอล